รู้จัก PCE ผู้ผลิตน้ำมันปาล์มรายใหญ่จากแดนใต้ เตรียมเข้าตลาดหุ้น สิบสอง กันยายนนี้ หากพูดถึงธุรกิจน้ำมันปาล์มเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจสำคัญที่กำลังเข้ามาทดแทนอยู่ในสินค้าอุปโภคบริโภคในปัจจุบัน แถมยังสามารถนำไปต่อยอดเป็นพลังงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย นี่จึงทำให้แนวโน้มของอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มสามารถขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ วันนี้ TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจเลยถือโอกาสพาพี่ๆนักลงทุน มาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งบริษัทผู้ผลิตน้ำมันปาล์มที่กำลังจะเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ นั่นก็คือบริษัทเพชรศรีวิชัยเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนหรือว่า PCE ซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มแบบครบวงจร ที่มีประสบการณ์มายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ โดยความโดดเด่นของ PCE ก็คือความเป็น one stop service ค่ะ เพราะว่าเขามีธุรกิจหลักที่ครอบคลุมมากถึง สี่ กลุ่มด้วยกัน นั่นก็ได้แก่กลุ่มธุรกิจผลิตแล้วก็จำหน่ายน้ำมันปาล์ม กลุ่มธุรกิจให้บริการคลังสินค้าแล้วก็ท่าเทียบเรือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดฉะเชิงเทรา รวมไปถึงธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้าทางรถแล้วก็ทางเรืออีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่า PCE สามารถผลิตเอง ขายเอง ส่งเองได้ทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการว่าจ้างบริษัทขนส่งเจ้าอื่น ซึ่งก็สามารถช่วยประหยัดต้นทุนให้กับบริษัทไปได้เยอะเลยค่ะ โดย PCE เขาจำหน่ายทั้งน้ำมันปาล์มดิบแล้วก็น้ำมันปาล์มกึ่งบริสุทธิ์ให้กับผู้ประกอบการรายใหญ่ของไทยค่ะ ทั้งในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารแล้วก็กลุ่มผู้ค้าน้ำมันเชื้อเพลิง อย่างเช่นกลุ่มปตท บางจาก เชฟรอน แล้วก็กลุ่มเชล นอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้ส่งออกน้ำมันปาล์มดิบที่มีปริมาณการส่งออกเป็นอันดับต้นๆของประเทศ ผ่านบรรดาคู่ค้าต่างๆ เพื่อขายให้กับลูกค้าต่างประเทศอีกด้วย อาทิมาเลเซีย อินเดีย จีน แล้วก็ประเทศในแถบยุโรป รวมๆกันแล้วไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า แสนตันต่อปีเลยค่ะ ทั้งนี้ PCE ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปจองซื้อหุ้น IPO จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านหุ้น คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นสามัญที่ออกและจำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของบริษัท มีมูลค่าที่ตราไว้อยู่ที่ หนึ่ง บาทต่อหุ้นค่ะ โดยจะขายที่ราคาหุ้นละ สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ คิดเป็นอัตราส่วนต่อกำไรสุทธิหรือว่า พี อี เท่ากับ สิบแปดจุดเก้าสี่ เท่า มูลค่าการเสนอขายรวมกันประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ โดยมีกำหนดจะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เซ็ตในหมวดเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมอาหารในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ สำหรับวัตถุประสงค์ของการระดมทุนค่ะ ทางบริษัทเขาก็จะนำเงินที่ได้จำนวน ห้าร้อย ล้านบาท ไปใช้ในการลงทุนในกิจการอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมันปาล์ม โดยจะเน้นการลงทุนในส่วนของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มดิบ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็จะนำไปใช้ซื้อเครื่องจักรเพื่อขยายกำลังการผลิตอีก ห้าร้อย ล้านบาท และส่วนที่เหลือก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจ ย้อนไปดูผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ พบว่า PCE มีรายได้รวมกันมากกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิมากกว่า สามร้อยสิบ ล้านบาท โดยรายได้หลักของบริษัทก็มาจากอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มมากถึง เก้าสิบแปดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีสัดส่วนการจำหน่ายในประเทศ หกสิบสามจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นการจำหน่ายต่างประเทศค่ะ ขณะที่งวดล่าสุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด PCE มีรายได้รวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท และมีกำไรสุทธิแล้วมากกว่า สองร้อยเก้า ล้านบาทค่ะ